สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Age of History สาม ประเทศไทยใน อี พี ที่สอง กันแล้วนะครับ ก็ ผมไปนั่งเล่นหลังไมค์มานะครับ เพื่อให้ลดค่าการขยายตัวเชิงรุก ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันลดช้ามาก ลดปีหนึ่งคือ สองจุดสองห้า นะครับทำให้เราเนี่ยประกาศสงครามกับชาวบ้านไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ไปนั่งพัฒนาประเทศนะครับ ในเรื่องกฎหมายหรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่มันสามารถเปลี่ยนได้ก็จะเป็นเรื่องของภาษีใช่ไหมแล้วก็ไปดู ไอ้นี่สิรัฐบาลใช่ป่ะแล้วก็กฎหมายสักอย่างเดี๋ยวนะผมหากฎหมายแป๊บนึงนะกฎหมายอยู่ไหนเนี่ย เอ่อโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ผมก็ยังไม่ได้นี่กฎหมายคือบางอย่างเนี่ยใช่ไหมอย่างเช่นนโยบายการเงินเนี่ยตอนนี้เราเป็นเงินสกุลเงินดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็ นโยบายการศึกษาเนี่ยการศึกษาดิจิตอลและระบบแบบเรียบรวมนะครับการศึกษาที่แบบขับเคลื่อนก็คือตอนนี้เนี่ยความไวในการวิจัยผมเนี่ยอยู่ที่ระดับเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะฮะโอเคระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรอบข้างกันบ้างดีกว่าว่ารอบข้างเราเนี่ยมันมีกองทัพขนาดไหนอ่ะเราตีจากตรงนี้นะครับซึ่งกองทัพผมเนี่ยณตอนณปัจจุบันนะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับดูญี่ปุ่นสันญี่ปุ่นเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มากกว่าเรานะครับรัสเซียเนี่ยเป็นอันดับสามของโลกมีกองทัพอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบก็มากกว่าเราอีกเช่นเคยนะครับเยอรมันครับเป็นอันดับสี่ครับมีกองกำลังอยู่สองร้อยหกสิบสี่นะฮะซึ่งโคตรพ่อโคตรแม่เยอะครับฝรั่งเศสเป็นอันดับที่หนึ่งว่ะโอ้เกมนี้ฝรั่งเศสเป็นอันดับที่หนึ่งนะมีกองทัพอยู่สองร้อยยี่สิบนะครับเยอะกว่าผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อ่า อ่าอังกฤษมีกองทัพอยู่หนึ่งร้อยหกสิบอ่ะดูอเมริกาซิอเมริกาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบสองนะครับซึ่งเรามีแค่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบก็ตีประมาณ สองแสน กว่านายก็ฝั่งพวกมันน่าจะมีประมาณ สามถึงสี่ แสนนะครับโอเคระหว่างนี้ก็คงจะทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวก็ผนวกประเทศจีนครับยึดประเทศจีนออกไปทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก็ผนวกกันอีกทีนะครับซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับอยู่ที่สิบสามนะครับอ้อแล้วก็ผมลืมบอกไปผู้พัฒนาเนี่ยอัปเดตระบบใหม่นะครับซึ่งเป็นระบบอ่ารัฐหุ่นเชิดนะครับสามารถปลดปล่อยรัฐหุ่นเชิดได้เนี่ยฮะเราจะปลดปล่อยใครออกมาก็ได้นะครับหรือจะแบบ จัดการกับรัฐบริวารก็คือเข้าควบคุมกับรัฐบริวารก็ได้นะครับอันนี้เป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะครับอ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอ่าอะไรต่างๆเกี่ยวของทั่วไปอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอพัฒนาประเทศก็เหมือนเดิมคลิปนี้เนี่ยขอห้าร้อยไลค์นะครับช่วยกันกดหน่อยเพราะเกมนี้เนี่ยตั้งตั้งตั้งตารอกันมานานจริงๆนะครับช่วยกันกดสักนิดนึงนะคงไม่ได้จะเกินไปแล้วก็มีคนบอกว่าอยากเห็นสายกษัตริย์ใช่ไหมอ่ะจัดไปคลิปนี้เนี่ยผมจะผมจะเป็นสายกษัตริย์ให้พวกคุณเลยฮะอ่ะระบอบกษัตริย์ อ่ะราชาธิปไตยอ่ะรับไปเลยครับก็ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนสีนิดนึงอันนี้คือเราเป็นระบอบกษัตริย์แล้วนะครับนี่ กษัตริย์พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งคลิปหน้าอยากให้ผมเป็นระบอบอะไรคอมเมนต์ไว้ครับไลค์ไหนเยอะสุดเดี๋ยวเอาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลดค่าคอร์รัปชันก่อนละกันไม่ใช่คอร์รัปชันสิการขยายตัวเชิงรุกซึ่งเราขยายมากเกินไปครับมันทำให้ไอ้พวกนี้มันเกลียดเราระหว่างนี้เดี๋ยวก็เงินเยอะครับเดี๋ยวเก็บเงินเดี๋ยวก็พัฒนาประเทศกันละกันครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกทีสวัสดีครับ
A few moments later.
มาณตอนนี้เนี่ยผมว่าผมพร้อมแล้วผมก็ไปสร้างกองทัพเพิ่มมาอีกแสนเจ็ดหมื่นนายนะครับแล้วก็ไปนั่งอ่าก่อสร้างไอ้วิหารมานะครับนี่ครับวิหารผมมี สี่ร้อยห้าสิบทับห้าร้อยโอ้โหคือเวลานี่คือแบบไปไกลมากแต่เห็นสังเกตไหมครับว่าผมเนี่ยเป็นอันดับที่สิบเทคโนโลยีผมเศรษฐกิจผมเนี่ยแค่เจ็ดร้อย ยี่สิบ เองนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเทคโนโลยีเขาไป เก้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับแต่กองทัพเขาเนี่ยน้อยกว่าผมละแต่ก็อย่างว่านะบางประเทศเขาก็เน้นเรื่องเศรษฐกิจนะครับมาเดี๋ยวเราตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไปนั่งรถไอ้ค่าคอร์รัปชันเนี่ยตอนนี้เหลือสี่สิบสามแล้วเดี๋ยวเราเตรียมประกาศสงครามกับอ่าไชน่าดีกว่าเพื่อยึดดินแดนที่เหลือของไชน่าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูซิแต่ไชน่านี่คนชอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออคนชอบเยอะแต่นอกนั้นคนเขาก็เกลียดผมเหมือนกันนะเนี่ย ไชน่านี่ก็โอ้คนไชน่านี่คือคนชอบเยอะเนี่ยทำไปเล่นไปแต่ก็ขอโทษด้วยนะครับ ต้องขออนุญาต ลบหลู่เหยียดหยามเพราะว่ากูจะเอาดินแดนยังไงเวรไปประกาศสงครามครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ไอเล่นเองเลยแล้วกันเพราะว่ากองทัพผมเนี่ยมันตึงเกินไป นี่ฮะ คือสู้กองทัพผมไม่ได้อย่างแน่นอนคุณดู
เด็กๆไปน้อง
ดูครับสู้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบจริงๆเลยดูดิโอ้โหความไว ยึดไวมาก แพ้แล้ว ไชน่าแพ้แล้ว โอ้โหแต่ผมไม่อยากลองเอาไชน่ามาเป็นลูกน้องดูมากเลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เดี๋ยวเอาดินแดนมาก่อนแล้วกัน จริงๆเนี่ยเราสามารถเอามาเป็นลูกน้องเลยได้ไหมเอ่อเนี่ยรัฐหุ่นเชิดใช้สองร้อยแปดสิบเจ็ดใช่ปะ อ่ะลองเอาไชน่ามาเป็นรัฐหุ่นเชิดดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อ่ะดูดิว่าได้ไหม อ่ะได้นะครับตอนนี้ประเทศจีน <laughs> ประเทศจีนเป็นลูกน้องผม
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เรียบร้อยนี่เราเราก็สามารถทำไอ้นี่ได้นะครับนี่อ่ะอันนี้คือระบบใหม่นะครับนี่สามารถอ่าปรับเรื่องการเกณฑ์ทหารใช่ปะอันนี้รู้สึกเหมือนจะใช่นะ ใช่ปะจากการกับรัฐหุ่นเชิดก็คือมีไชน่าแล้วเราทำอะไรกับประเทศได้บ้างอ่ะอ๋อเราสามารถปรับภาษีได้ให้สูงแล้วก็ปรับกองกำลังทหารให้สูงได้โอเค อ๋องั้นผมเอาเน้นทางการทหารให้สูงไปแล้วกัน แล้วสามารถผนวกเข้ามาได้ปะแบบรวบรวมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ เฮ้ยแต่ไชน่ามันมีมันมีนี่ว่ะ เดี๋ยวมันมองโกเลียมันประกาศสงครามกับมันว่ะแต่ผมได้ไชน่ามานี่บวกไปแปดสิบเก้าเลยแต่ผมช่วยรบไม่ได้ดิ ทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน โอ้ คือมองโกเลียมันเหลี่ยมอ่ะดูดิมันตีตอนที่ผมตีจีนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องตีมองโกเลียเนี่ยแต่มันลดช้าเกินอ่ะดูดิมันลดช้ามากอ่ะแต่ก็ถือว่าได้แผ่นดินจีนมาทั้งประเทศแล้วนะครับตอนนี้แต่ผนวกยังไงนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีแค่ลด แล้วก็ลดอารยธรรมหรือเปล่ามอบของขวัญประกันอิสรภาพไม่มีนะเนี่ย อืมไม่มีแบบผนวก เราสามารถบรรณาการทองแร่ทองอ๋อแล้วก็สามารถประกาศสงคราม เฮ้ยประกาศสงครามไม่ได้โอเค แล้วก็กองกำลังกองกำลังสำหรับการลบบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอเดี๋ยวต้องดูครับว่ามันจะยังไง อืม โหดูดิมองโกเลียมันเอาไชน่าไปเยอะมากอะ่ะคือผมผมตีใครนี่คือผมก็ต้องรออีกสักแป๊บนึงอะเพราะว่าผมไม่สามารถตีใครเพิ่มได้นะตอนนี้ เออตีใครเพิ่มไม่ได้เลยถ้าตีใครเพิ่มนี่คือแบบทุกคนทั้งโลกจะลุมตีผม แต่จริงๆน่าลองอยู่เหมือนกันนะแต่ผมก็ค่อนข้างกลัวว่าผมมีกองทัพอยู่ที่เท่าไหร่วะไหนดูดิ กองทัพผมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าเองไงเดี๋ยวไปเทียบกับอเมริกาดิอเมริกามีกองทัพอยู่สองร้อยสามสิบเอ็ดก็ประมาณสี่แสนพอๆกันสี่แสน มองโกเลียนี่มีกองทัพอยู่แค่สามสิบเอ็ดเองนะประมาณ ห้าหมื่น นะที่ตีไปเมื่อกี้นี้ ผมกลัวทั่วโลกมันลุมตีผมอะดิกองทัพมันเยอะเกินนะผมยังก่อนแล้วกันผมไม่ไว้ใจว่ะอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวต้องลดค่าคอร์รัปชันก่อนครับ อืมก็คือตีไปเรื่อยๆแล้วก็ลดไปเรื่อยๆครับเพราะทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าค่านี้เนี่ยจะลดเยอะๆต้องทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวขอพัฒนาประเทศไปก่อนแล้วกันครับผม
Two thousand years later.
อ๋อผมลืมบอกไปครับท่านผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถสร้างอ่าสิ่งมหัศจรรย์ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถสร้างได้สองสิ่งนะครับก็คือหนึ่งนครวัดนะครับอ่าสร้างไปเลยหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถสร้างพุกามได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สร้างเนี่ยมันได้ buff นะครับเนี่ยอย่างเช่นที่มันบอกอยู่ว่ากำลังคนสูงสุดบวกอีกห้าร้อยแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการอัตรากรประชากรเติบโตเติบเติบโตทุยที่อะไรของกูลดแพ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เหล่านายพลเนี่ยป้องกันบวกอีกหนึ่งอายุขัยของตัวละครทั้งหมดเนี่ยบวกไปอีกห้าปีนะครับก็คือมึงจะเป็นคนเหล็กมากขึ้นนะครับไม่มีวันตายอะไรประมาณนั้น แล้วก็อุ้ยผมสามารถอัพทักษะในไอ้พวกนี้มาระดับห้าได้ละ โอ้บอกเลยว่าจี๊ดจัดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันมีระบบสภาวะ เฮ้ยมันต้องไม่มีระบบสภาเนี่ยเดี๋ยวผมเฮ้ยตอนนี้ข้าวข้าวนี่คือเป็นอันดับแรกนะครับตอนแรกนี่ฝิ่นนี่เป็นอันดับสองตอนนี้ฝิ่นเป็นอันดับที่หกแล้วมั้งเนี่ย ข้าวนะเป็นอันดับที่หนึ่งน้ำตาลอันดับที่สองใบชาอันดับที่สามเออมันต้องอย่างนี้ดิประเทศไทยอ่ะโหไปส่งฝิ่นมึงบ้าปะเนี่ยส่งฝิ่น โอเค เอ่อตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมกำลังจะบุกใส่อินเดียนะครับก็เดี๋ยวลดลดไอ้ค่านี้ก่อนซึ่งมันลดไปเหลือห้าสิบสามแล้วมันก็คงต้องลดไปเรื่อยๆนะมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมไม่แน่ใจว่าสามารถสร้างได้หรือเปล่า สร้างเพื่อไอ้ลดค่าเนี่ยนะฮะโอ้ยผมท้อจริงๆเลยเดี๋ยวดูซิ ขอไล่ดูนิดนึงมันจะมีแต่พวกมรดกรายเดือนกับพวกเอ่อไอเนี่ยฮะอันนี้ช่องก่อสร้างบวกขึ้นแล้วก็เขตการปกครองไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็คือคนเก็บภาษีโรงพยาบาลกันโรคโรคนี่ไม่ต้องกันแล้วก็มีนิวเคลียร์เออผมลืมทำนิวเคลียร์ เออเดี๋ยวผมทำนิวเคลียร์หน่อยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินให้ครบหนึ่งหมื่นก่อน เดี๋ยวเคยเห็นประเทศไทยทิ้งนิวเคลียร์ไหมครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นวันนี้แหละเดี๋ยวมันต้องใช้เอ่อ มันสามารถใช้โอ้โหหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นทองต่อหนึ่งรอบก็คืออัปเกรดปฏิกรณ์นิวเคลียร์โคตรพ่อโคตรแม่แพงเลยชิบหาย แล้วก็สามารถเลือกจริงๆอ่ะคือผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะอัปเดตนิวเคลียร์ให้มันแบบมีแบบดีกว่านี้หน่อยนะผมรู้สึกว่านิวเคลียร์มันกระโปกไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออรู้สึกว่ามันกระโปกแปลกๆไงไม่รู้ อ่ะสี่หกเปอร์เซ็นต์ละไปเรามาตีอ่าไอ้นี่กันดีกว่าครับ อินเดีย มาครับมึงเอาโรตีมึงมาเนี่ยมึงจะขายเองโอ้เขามีพันธมิตรเป็น Japan ว่ะเดี๋ยว คิดก่อน Japan มีกองทัพอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอินเดียมีกองทัพอยู่ สองร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอุ้ยรวมกันมันเยอะจีนมีกองทัพช่วยผมอยู่เท่าไหร่หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอุ้ยไม่ไหวว่ะ แต่ไปอินโดนีเซียก่อนไหม เออไปอินโดนีเซียดีกว่าไป ไปกองทัพไปยกยกด้านล่างตีอินโดนีเซียเลยดีกว่าไป เออโอ้โหไม่ไหวว่ะเอออินโดนีเซียนี่ยังแบบพอปราบได้นะยังพอยึดได้นี่โหคุณดูดิกองทัพพันธมิตรผมไม่ใช่ลูกพันธมิตรนี่ลูกน้องดูมันช่วยดีเหลือเกินเอาเรียบร้อยแตกแล้วครับ แตกไวมากไปเรามาดูซิว่าเราเอาดินแดนอะไรกับเขาได้บ้างนะครับ เออเราจะเอาเกาะนี้มาทั้งเกาะเลย ไม่ได้ใช่ไหมได้แค่นี้ใช่ไหมบวกเป็นเก้าสิบ โอเคเก้าสิบก็เอาครับอ่ะเรียบร้อยได้มาอยู่นิดนึงครับแล้วเราก็ต้องรออีกอ่ะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผนวกดินแดนอื่นเข้ามาในปกครองก่อน อ่าครับแล้วก็ศาสนาด้วยมึงต้องมานับถือศาสนาพุทธไม่นับถือศาสนาอะไรอิสลามบ้าเปล่า โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากองทัพออกจากอินโดนีเซียก่อน ออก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 เดี๋ยวต้องสร้างกองทัพเพิ่มด้วยนะครับ ที่ผายกองทัพนี้ออกไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรยืนโง่ๆไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เนี่ยฮะมันก็ต้องรอกันไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยการขยายตัวเชิงรุกเนี่ยต้องลดลงไปเรื่อยๆโอ้ยมีกบฏว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปราบกบฏก่อน ไอ้พวกนี้มันช่างกล้ากบฏกับกองทัพสยามนะเนี่ยมันบ้าเปล่าวะ อ่ะลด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 ลงไปก่อน โอเค ดูดิการวิจัยผมนี่แม่งโคตรไวอ่ะไวแบบไวมากๆอ่ะ แล้วก็แบบการ ควบรวมนี่หืมเงินโอ้ดูดูดูเงินไหล โอ้โห เป็นไงสยามตอนนี้เป็นอันดับที่เท่าไหร่ละ ยังเป็นอันดับติดเลขตัวเดียวยัง ยังไม่เลขตัวเดียวเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเทคโนโลยีนี่คุณดูเทคโนโลยีผมไปเก้าสิบอินเดียไปแปดสิบเจ็ดคุณมาดูรัสเซียรัสเซียแปดสิบเก้าคือเทคโนโลยีเราเนี่ยนำพวกไอ้ตะวันตกแล้วนะครับโอ้ไอ้พวกนี้ยังเก้าสิบ เออฝรั่งเศสเก้าสิบเอาฝรั่งเศสตกมาเป็นอันดับห้าเหรอ รถถังลบหลักวิจัยสำเร็จแล้วเราก็ไปอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับอ่าอัปเกรด นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อัปเกรดไม่ได้วะ โอเคนี่อัปเกรดไปเลยครับโอเคต่อไปเนี่ยกำลังวิจัยอ่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูซิว่ามันมีมีคุ้มป่ะอุ้ยอีกสักอีกอีกไม่ไกลอ่ะอีกไม่ไกลก็คือเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวโปรเจกต์หน้านี่ต้องไปเล่นอยุธยากอบกู้โลกนะเนี่ยไม่ได้เนี่ย เอออันนี้เลเวลสูงสุดของนครวัดบวกอีกหนึ่งเหรอแล้วก็อันเนี้ยเครื่องบินอนาคตเนี่ย โจมตีเก้าสิบเก้า
นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวิจัยโรงเรียนไว้ก่อนเลยแล้วกันเราต้องสร้างโรงเรียนนะเนี่ยอนาคตเนี่ยไปโรงเรียนครับวิจัยไวขึ้นจัดไป โอ้ยเงินกูหมดเกลี้ยงตับเลย อืมแต่โรงเรียนนี่มันก็แหมมันก็สำคัญอ่ะเนาะแล้วก็แบบต้องมาสร้างชลประทานสร้างท่าลงท่าเรือด้วยโอ้โหตายกูตายวันนี้บอกเลย แต่ได้เงินบวกมาร้อยหนึ่งครับถือว่าดีดีถือว่าดีครับแล้วก็คะแนนที่ได้เปรียบเราสามารถบวกอีกได้เปรียบเอ่อ ก่อสร้างหลักลบไปนิดนึงแล้วกันแล้วก็บำรุงรักษากองทัพลดไปเลยครับผมโอเค เงินบวกร้อยสี่สิบสองครับมรดกที่มีอยู่ก็ อ่าอัปเกรดเพิ่มไป อ่ะอัปเกรดเพิ่มไปเลยครับสิบสอง อ่ะไอพวกนี้เนี่ยอย่าลืมอัปเกรดนะมันคือ buff ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอเค ก็คือสมมุติอ่ะผมอาจจะมีพันธมิตรได้นะในมากขึ้นมั้งในอนาคตแต่คือผมก็คงยังไม่สร้างแหละเอ้ยยังยังยังไม่มีครับพันธมงพันธมิตร อ่าแล้วก็ตอนนี้เราสามารถตั้งศัตรูได้ผมตั้งใครดีวะตั้งเยอรมันไปเลยแล้วกันห้าวตีนครับแล้วก็ตุรกีอีกหนึ่งอินเดียอีกหนึ่งแล้วกัน อ่ะโอเค manpower เราสูงสุดอยู่ตอนนี้สองแสนนะครับซึ่งยังถือว่าน้อยครับถ้าเกิดว่าเป็นสงครามหนักจริงๆเนี่ยสองแสนไม่ไม่เพียงพอนะผมบอกเลย อืมแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาเงินไปอัปเกรดไอ้นี่ด้วย เอ่อโอเคตอนนี้ผมน่าจะเกือบตันหมดแล้วป่ะสร้างพันธมิตรเนี่ยเรายังทำไม่ได้นะครับ แต่ก็คงไม่ต้องสร้างหรอกแล้วก็มองโกเลียเนี่ยโดนยึดไปแล้วเนี่ยอันนี้คือสถานการณ์โลกปัจจุบันนะครับก็คือยังเงียบกันอยู่เลยครับยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยอ่ะรัสเซียก็ยังคงเงียบตอนนี้รัสเซียเป็นที่หนึ่งด้วยกองทัพสองร้อยสิบเก้า ก็น้อยกว่าผมมั้งเออน้อยน้อยกว่าผมน้อยกว่าผมอยู่แล้วเออ ผมสองร้อยสี่สิบห้าก็คือผมน่าจะตึงสุดในโลกแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ
เด็กๆไปน้อง
เออกองทัพนี่ไม่แน่ใจว่าตึงสุดหรือเปล่าแต่ก็น่าจะ ไอ้นี่อยู่แหละ โอ้แต่มันลดช้าไอ้ค่าเนี่ยลดช้ามากเลยอ่ะจะตีใครแต่ละทีนี่โอ้โหต้องนั่งรอแบบเป็นวันเลยอ่ะ แย่เกินนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอพัฒนาประเทศก่อนครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวว่ากัน
Three days later.
มาตอนนี้ก็ลดไปเหลือประมาณสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมจริงๆผมว่าผมจะเปิดอินเดียก่อนแต่ทีนี้ผมเปิดไม่ได้ผมก็เลยต้องมาเปิดอินโดนีเซียก่อนเพราะว่ากองทัพหนึ่งแสนนายเราโดนล้อมอยู่นี่นะครับไป เปิดกันเลยดีกว่าลบหลู่เหยียดหยามไปก่อนเลยอย่างแรกอ่ะลดเลยแล้วก็ประกาศสงครามครับมึงมีออสเตรเลียมาช่วยเหรอไม่เป็นไรกูมีไชน่าครับไป ลุมตีครับ จริงๆเนี่ยใครจะมาช่วยพวกพี่เนี่ยผมก็ไม่สนใจงั้นนะโอ้ดูกองทัพ แม่ กองทัพประเทศไทยเนี่ยมันตึงจริงๆนะบวกกับกองทัพไชน่า
Yeah.
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแพ้ไอ้เหี้ยออสเตรเลียก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเกือบแพ้เกือบแพ้ โอเคแต่ก็ยังถือว่าชนะครับมา ผมต้องการเกาะ นี้ทั้งหมดเลย โอเคแล้วก็เกาะนี้ด้วยทั้งหมดเลยโอเคแปดสิบสาม เก้าสิบสามอุ้ยอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละเยอะเกิน อ่ะเก้าสิบ เก้าสิบห้าครับเราก็ได้ประชากรเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเอานี้เอาไปลดเหลือเก้าสิบสามพอโอเคครับผมขอดินแดนประมาณนี้ก็แล้วกันเรียบร้อยได้มาอีกแล้ว ผนวกเลยครับ โอ้ดูดิ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีค่ายนะนะหรือแบบกองทัพผมเยอะๆหน่อยนะผมไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตผมบอกเลยผมไม่ต้องกลัวใครผมจะตีแม่งเรื่อยๆเลยต่อให้ทั้งโลกลุมผมผมก็ไม่กลัวนะครับแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวขอครัวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เน้นเรื่องการเก็บภาษีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินบวกมาสองร้อยเก้าสิบสองแล้วก็ผมเน้นเรื่องเก็บภาษีอย่างเดียวเลยเห็นปะเดี๋ยวเงินมันจะบวกมาเรื่อยๆครับพอบวกมาเรื่อยๆแบบนี้เห็นปะดูดิสามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบหกแล้วเห็นปะ แล้วผมสร้างเรื่อยๆเนี่ยทีนี้ผมจะสร้างกองทัพหนึ่งล้านทีนี้ก็ไม่มีใครผมก็ไม่ต้องกลัวใครเลยทั้งโลกเนี่ยไอ้ค่าคอร์รัปชันคอร์รัปชันอะไรนั่นผมไม่ต้องสนใจเลยแต่ตอนนี้คือยังต้องสนใจอยู่เพราะว่าเราต้องกลัวนะครับอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยขอพัฒนาเรื่องภาษีรัวๆให้มันเงินบวกสัก หนึ่งพัน ก่อนแล้วกันจะสร้างกองทัพสักหนึ่งล้านนายครับผมไป เตรียมลุยกันเลย นี่คุณดูกองทัพผมผมใช้เวลาไปนั่งพัฒนามากองทัพผมตอนนี้มีอยู่หนึ่งแปด แปดแสนสองหมื่นเก้าพันนาย คือเกินขีดจำกัดคือขีดจำกัดผมเนี่ยมีได้แค่สี่แสนแต่ผมปั๊มไปแปดแสนละ คือตอนนี้เนี่ยกองทัพผมเนี่ยมีแบบ คือต้องบอกเลยว่าแบบห้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับคือเยอะสุดแบบเยอะมากๆครับคือไอ้พวกนี้อุ้ยแต่กองทัพรัสเซียสามร้อย เชี่ยผมต้องรีบเอารัสเซียลงนะเนี่ยรัสเซียโหดเกิน มาเดี๋ยวเราเตรียมมาประกาศสงครามกับอุ้ยเขากำลังทำสงครามอยู่ด้วย มาประกาศสงครามกันเลยดีกว่าลดเหลือเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบหกไปครับ เอ่อเดี๋ยวลดความสัมพันธ์ไม่ต้องลดละกูลุยแม่งเลยแล้วกันไปครับประกาศสงครามครับให้ทหารทั้งหมดบุกเข้าตีครับ อินเดียนี่มีกองทัพอยู่สองร้อยหกสิบนะครับก็น่าจะเยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเร่งลดเวลาช้าๆหน่อย นี่ให้กองทัพมันได้เดินได้เห็นหน่อยนี่กองทัพอ่าอินเดียนะฮะเฮ้ยกองทัพด้านล่างผมลงมายังวะน่าจะมาแล้วปะ โอเคเงินยังบวกห้าร้อยสี่สิบอะครับ คือผมไม่ได้ไปสร้างอะไรพวกนี้ไอสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ไปสร้างนะผมเน้นเรื่องการจัดเก็บภาษีอย่างเดียวเลยนี่ภาษีผมนี่อยู่ขั้นตันหมดแล้วนะครับ จะสังเกต อันนี้คือยังตันแบบไม่สุดนะยังไปได้อีกนะเก็บภาษีนี่แค่แบบนี่ฮะแต่ละเมืองนี่เก็บห้า ห้าเหรียญสี่เหรียญเห็นปะคือเก็บเยอะมากครับ เอ้ยแต่ผมยังไม่เห็นกองทัพผมอีกสองกองอยู่ไหนวะ อืมเดี๋ยวนะ กองทัพผม อ๋อเราลืมใส่นายพลเดี๋ยวใส่นายพลไปก่อนแล้วกัน อ่ะใส่นายพลไปก่อนเยอะเกิน <laughs> เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยคือทีนี้ผมไม่ต้องกลัวใครแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยแต่รัสเซียสามร้อยนะ เนี่ยรัสเซียสามร้อยสิบแปดอ่ะแล้วก็เยอรมันอยู่ที่อุ้ยเยอรมันสี่ร้อยสองกูเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่ก่อน ผมห้าร้อยโอ้โห เฮ้ยมันมีกันห้าหกแสนเลยเนี่ยกองทัพพวกมันอ่ะ กองทัพเยอะมาก แต่ก็โอเค ไม่ต้องสนใจครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังลุยกับอินเดียอยู่น่าจะไม่มีปัญหาเพราะอินเดียกองทัพสู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว จีนนี่ก็แบบปั๊มขึ้นมาเป็นแสนแล้วนะ เออแล้วก็บวกของจีนเนี่ยเดี๋ยวลองตบกองทัพนี้ดิตบได้สู้ได้ปะ โอ้โหกองทัพอะไรวะนะ ไม่เอากองทัพจริงๆมาลบสักหน่อยวะอยากเห็นกองทัพจริงๆว่ะ อ่ะเร่งเวลาไปเลยแล้วกัน โอเคครับเราได้อินเดียมาละเดี๋ยวเรามาผนวกอินเดียกันเลยดีกว่าปะ ความต้องการครับ วิร้อยยี่สิบห้าไม่ไหวไม่ไหว ร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดผมค่อนข้างกลัวครับเพราะว่ากองทัพอีกฝั่งไอ้พวกฝั่งนั้นมันสามสี่ร้อยอ่ะคือมันปั๊มตามผมกันอ่ะ อืมแบบปั๊มตามจริงนะ ไม่ไหวกลัว ลดก่อนลดก่อนโอเคลดลงมาเหลือร้อยอ่าดีให้มันเกินร้อยพอครับ แต่จริงอ่ะผมแบบอยากจะมีกองทัพเยอะๆจังเลยว่ะ แต่ผมต้องไปสร้างกองทัพเยอะๆกว่านี้แล้วผมอยากมีกองทัพเยอะๆว่ะไม่ไหวแล้ว เออ อยากแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องมาไม่ต้องมาแบบระแวงไอ้พวกนี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเงินยังบวกอยู่ครับนี่เดี๋ยวผมไปอัปเกรดภาษีเพิ่มต่ออีกนิดนึง อ่ะอัปเกรดไปครับคุณรอดูเงินไหล ดูครับความเงินไหล ดูห้าร้อยเก้าสิบสอง ดูดิ เนี่ยฟาร์มเงินแล้วก็นั่งพัฒนาเงินไปเงี้ย ดูดิหกร้อยยี่สิบหกตันหมดแล้วอ่ะดูดิ <laughs> เหี้ยคือตึงจริงนะเนี่ยตึงมากครับ โอ้โห นี่เดี๋ยวผมไปปั๊มกองทัพเดี๋ยวไปขออนุญาตไปปั๊มกองทัพให้มันขึ้นแสนให้ขึ้นล้านก่อนแล้วกันผมอยากจะมีกองทัพสักหนึ่งล้านครับแบบแบบไม่ต้องกลัวใครแล้วอะโลกนี้ทั้งโลกคือผมไม่ต้องสนใจใครแล้วอะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปปั๊มก่อนแล้วกันครับ
One eternity later.
มาครับณตอนนี้เนี่ยกองทัพของผมเนี่ยก็มีอยู่ประมาณล้านสี่แล้วนะครับ ซึ่งโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะครับล้านสี่นี่คือคิดเป็นจำนวนทั้งหมดอยู่ประมาณอ่า เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับแต่ถ้าโดนลุมนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่ารัสเซียมีกองทัพอยู่ที่สี่ร้อยอ่าไอ้สามร้อยยี่สิบสามอ่าไอ้นี่มีไอ้ไอ้เยอรมันมีกองทัพอยู่สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อเมริกามีกองทัพอยู่สามร้อยยี่สิบแต่ถ้าโดนลุมนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ก็ช่างแม่งแล้วกันปะประกาศสงครามใส่อินเดียกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวลองดูผม save ไว้ละเดี๋ยวลองดูว่ารอบนี้ผมจะลองยึดแบบทั้งหมดเลยแล้วมาลองดูกันว่าเราจะไหวไหมนะครับอ่ะตอนนี้ก็อันนี้ไม่อันนี้ไม่ยากครับเดี๋ยวให้แม่งบุกไปเลยเพราะว่ากองทัพผมแบบมันเยอะเกิน ใครจะสู้กูลงแบบเดี๋ยวจะลองโดนลุมดูครับลองดูว่าจะเป็นยังไง จะไหวไหมแต่คือถ้าผมโดนลุมนี่ทุกอย่างที่ผมสร้างมานี่คือผมจะเสียหมดเลยนะเว้ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับอ่ะ ร้อยสามสิบสี่อ่ะร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ต้องสนใจอะไรละอ่ะ
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
ลองเอาไปเลยครับดูดิว่าจะโดนลุมแล้วใครใครลุมผมจะเอาผมลงปะ เดี๋ยวนะระหว่างนี้ขอผนวกก่อนแล้วกันครับโอเคมีปะ ต้องเปิดแล้วจริง อย่าเก็บประเทศไทยไว้ เฮ้ยเงียบว่ะ ไม่รุมเหรอ
ทุย
ผมเกินมาร้อยสี่สิบสองเลยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ต่อเลยแล้วกันถ้างั้น
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ไปครับ นี่ประกาศสงครามต่อด้วยเลย โอ้คงไม่ต้องสนใจเลยครับแบบยึดแบบง่ายมากดูดิ โอ้โหกองทัพเยอะเกินนะครับ แต่ถ้ารบกันมากๆนี่น่าจะน่าจะเสีย manpower นะผมว่า โอ้โหดูดิ เฮ้ยกองทัพญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเค ยึดได้แล้วครับ นี่ขึ้นเกาะแล้ว โอ้ชิวจัดอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะเอาดินแดนอะไรได้บ้าง คือบังคับให้เขามาเป็นหุ่นเชิดได้ไหม อ๋อยังไม่ได้นะครับดินแดนใหญ่เกิน งั้นเดี๋ยวขอยึดอ่าแถบภาคภาคไหนดีวะ ยึดแถบนี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะสองร้อยสี่สิบกว่าละดูดิจะโดนลุมไหม เฮ้ยไม่มีใครลุมหรอจริงปะเนี่ย ไม่ลุมหรอ เดี๋ยวแสดงความเมตตาไม่ลุมจริงปะเนี่ยไม่ลุมนะผมเปิดต่อเลยนะ ไอ้พักรบจบนี่ผมเปิดต่อเลยนะอันนี้ของใครวะ นี่ของฟิลิปปินส์ใช่ปะอ่ะประกาศสงครามฟิลิปปินส์ไปเลยแล้วกันอ่ะลองดูครับ เฮ้ย ผมโดนทิ้งระเบิดปรมาณูว่ะ ตึงจัด อ่ะเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน นี่นี่นี่โอ้เดี๋ยวกองทัพขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วยว่ารบอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เฮีย กองทัพเยอะเกิน อ่ะยึดครับ เฮ้ยมันจะง่ายอย่างนี้จริงเหรอ เฮ้ย ไม่มีใครมาลุมผม เฮ้ยถ้าไม่มีใครมารุมแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสบายมากเลยเนี่ย จะยึดโลกง่ายๆเลยเนี่ย นะ จีนนี่ก็เป็นลูกน้องผมด้วยปืนใหญ่อนาคตสำเร็จแล้วด้วยอัปเกรดเลยแล้วกันเดี๋ยวนะอัปเกรดกองทัพก่อน ทำไมผมอัปเกรดไม่ได้วะเนี่ย เนี่ยฮะมันชอบบั๊กอะต้องซูมเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยถึงจะอัปเกรดได้โอเคอัปเกรดไปเลยครับ ลุมปะมีใครลุมปะ ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีเหรอไม่มีกูเปิดต่อเลยแล้วกันนะ อ่าโอเคไม่มีพักรบใช่ไหม เดี๋ยวนะอารยธรรม อ่าโอเคอันนี้อ่าโอเคประกาศสงครามกันต่อเลยแล้วกันครับไม่ต้องสนใจอะไรละไปลุย อุ้ยโดนทิ้งระเบิดปรมาณูรัวๆเลยแต่ระเบิดปรมาณูมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอะ คือแบบผมเฉยๆกับระเบิดมากเลยอะ ดูดิ โอ้โห แป๊บเดียวจบแล้ว โลกนี้บอกเลยว่าสบายครับขอยึดแม่งหมดเลยแล้วกันไป ยึดหมดเลยหมดเลยแล้วกัน ดูครับยึดหมดเลยครับ เฮ้ย ตอนแรกผมนี่แบบ ไม่ตีเลยนะเพราะว่าผมกลัวโดนลุมนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะไม่มีใครมาลุมผมนะเนี่ย ใช่ไหมไม่น่ามีนะเนี่ยอ่ะอินเดียหมดหมดหมดอันนี้ละหมดเวลาประกาศสงครามแล้วนั่นก็ประกาศสงครามกันต่อเลยแล้วกันครับไปลุยครับ อุ้ยโดนทิ้งระเบิดปรมาณูรัวๆเลยว่ะแต่คือแบบไม่ได้สนใจอะไรแล้วกูไล่บุกชาวบ้านอย่างเดียวแล้วกองทัพเยอะเกินดูเงินเบิกแปดร้อยอ่ะ คุณต้องลุมผมแล้วแหละทั้งโลกอ่ะคุณถึงจะชนะผมได้ถ้าคุณไม่ลุมผมนี่คือไม่มีวันชนะเลยเนี่ย โอ้โหดูดิ เรียบร้อย เดี๋ยวต้องสร้างกองทัพเพิ่มอีกผมรู้สึกว่ากองทัพเรามันน้อยเกิน โอเค ยึดครับ แล้วก็ผนวกเข้ามาครับเป็นของประเทศไทยให้หมด ไป ต่อไปใครต่อญี่ปุ่นต่อเลยแล้วกัน ญี่ปุ่นพักรบอ๋อยังพักรบอยู่ใช่ไหมโอเคต่อไปออสเตรเลียแล้วกันครับไป ออสเตรเลียมีฟูจิมาช่วยเหรอโอเคผมไม่สนใจอะไรหรอกฟูจงฟูจิอะไรน่ะไปครับประกาศสงครามรัวๆอุ้ยแต่ก็โดนทิ้งนิวเคลียร์อุ้ย ลดเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องมาไล่ปราบกบฏพวกนี้ก่อนกบฏเยอะเกินเสถียรภาพลดเหลือหกสิบเจ็ด โอ้ยนี่ไงโดนลุมละใช่ปะนี่ไงโดนละโดนละคือมี อ่ารู้สึกเหมือนอ๋อมีคนเปิดมันไม่เปิดผมว่ามันไปเปิดไอ้นี่แทนก็คือเรารบกับรัสเซียแล้วนะครับก็คือมีนี่กองทัพรัสเซียมาละเพราะว่าอ่ามันจะเอาจีนมันตีมันตีมันไม่ได้ตีผมตรงมันตีกับจีนนะครับ เอาตีกับผมตรงนี่ว่ามีอินเดียมีเจแปนมีอิหร่านแล้วก็ไต้หวันแล้วก็รัสเซียนะครับที่มาช่วยแต่ดูซิว่ากองทัพเราจะไหวไหม น่าจะไหวนะกองทัพผมมันเยอะเกินอ่ะ อืมเดี๋ยวต้องลองดูจะไหวไหมโอ้ยเวลาไวไปอ่ะลองลดเวลาหน่อย ดูดูดูกองทัพหนึ่งแสนไล่กองทัพแปดหมื่นวิ่งหนีวิ่งหนีเป็นหมา เหี้ยยังโหดเลยกองทัพผมแต่มันโดนลุมมาดูดิ นี่ครับสีแดงคือเรากำลังทำสงคราม ไอ้เหี้ยกูทำสงครามกับครึ่งโลก กูเหลือจะเชื่อ เออชิวๆครับไม่สนใจอยู่แล้วมาดิ ผมบอกแล้วมันต้องลุมยังไงมันก็ต้องลุมเพราะว่ามัน เอ ไอ มันไม่ให้เราขยายใหญ่เกินไปอยู่แล้วครับ โอเค แต่ก็ไล่ตบมันไปอะเร่ง speed ไปเลยแล้วกันครับระหว่างนี้ เดี๋ยวดูออสเตรเลียก่อนเดี๋ยวไล่ยึดออสเตรเลียให้ได้ก่อนเดี๋ยวต้องจบไปทีละสงครามครับเพราะว่าโดนรัสเซียประกาศสงครามด้วยดูด้านบนเฮ้ย โอ้ด้านบนนี่ยังแบบไม่ยังพอได้อู้แต่รัสเซียมาส่งอู้นี่นี่นี่ทัพใหญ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 ่สองแสนกว่า แต่ก็ตายอยู่ดีมันยกมาทีละสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะคือผมทีสามแสน นะผมสามแสนอ่ะมันเยอะเกินอ่ะคือแบบดูดิ ดูดิ กูไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมสร้างกองทัพเพิ่มอีกหน่อยนึงก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ มีเงินอยู่สามหมื่นเก้าใช่ไหมไปสร้างกองทัพใหม่ครับ เยี่ยผมจะมีผมอยากมีทหารสักสองล้านว่ะสองล้านนี่ผมน่าจะสบายนะชาตินี้ทั้งชาตินี่ผมไม่ต้องทำอะไรละ แบบตึงเกินอ่ะ อ่ะสร้างกองทัพมาเลยครับ เหี้ย กองทัพล้านเจ็ด โคตรจะเยอะ รัสเซียโดนสวน โอ้ยตายแล้ว ดูดิ โอเคจบแล้วครับกับรัสเซีย ร่างความต้องการก่อน นี่มึงเอาดินแดนมาให้กูโดยแท้ๆเลยเนี่ย เฮ้ยเอาได้หมดเลยเหรอ เฮ้ยเอาได้หมด
ไม่ขนามือพี่เลย
เอารัสเซียได้หมดเลย
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เหี้ยรัสเซียตกไปของพวก เหี้ยอะไรเนี่ย ตึงเกินอยู่ๆก็ได้รัสเซียมาทั้งหมดเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนศาสนาไม่ได้ใช้เงินหมื่นกว่า เหลือออสเตรเลียครับออสเตรเลียยังไม่จบ เหี้ยดูดิดูความโหดดิ เหี้ย โคตรตึง ตึงเกิน เดี๋ยวนะอันนี้คือ ยังไงเหลือนิดนึงเหรอ เอ้าผมไปเอาอะไรมันมันไม่ได้เอาอะไรมาเหรอ เดี๋ยวมันต้องพักรบอ่ะแม่เสียดายพักรบเนี่ยเมื่อกี้นี้มีอิหร่านมาลุมเหรอ เดี๋ยวต้องใส่อิหร่านนะโอ้โหแต่แบบยิ่งใหญ่เกินคุณดูดิความยิ่งใหญ่แต่ขอตีเจแปนอีกรอบนึงได้ไหมเจแปนจะพักรบตอนไหน หมดพักรบคือปีเอ่อสองศูนย์สี่ศูนย์โอเคเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวพักรบเดี๋ยวผมจะตีเจแปนให้มันไอ้นี่ก่อนสวยๆหน่อย เงินบวกพันสาม เดี๋ยวสร้างทหารอีกหน่อยนะโอเคเดี๋ยวตัดก่อนแล้วกันครับ ใครใครก็ได้หยุดกูทีคุณดูกองทัพสองล้านกว่าแล้วคือเป็นที่หนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาตีเจแปนกันดีกว่าครับไปประกาศสงครามกับเจแปนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวลดลูไอเหยียดยามมันไปก่อนแล้วกันครับ โอ้ยผมยึดโลกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยว อี พี หน้าก็คงยึดหมดได้แล้วล่ะครับไปประกาศสงครามลุยเลยครับ กองทัพเยอะเกินแล้วก็แบบผมคือไอเนี่ยเยอะเกินเนี่ยเนี่ยเยอะมากอ่ะสี่ร้อยกว่าที่ผมต้องไปนั่งไล่ปราบอ่ะ แต่คือแบบคงไม่มีใครเอาผมลงแล้วแหละไม่มีแล้วชาตินี้ทั้งชาติผมกองทัพสองล้านอ่ะเอาเลย ชิวๆเลยเนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้ my god ยอมแพ้แล้ว กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวความต้องการครับ ว่าหมดเลยแล้วกัน ไม่รู้จะเหลืองไว้ทำไม อ่ะ โอเคครับ ได้มาหมดแล้วสำหรับเจแปน โอเค แต่เจแปนเป็นศาสนาพุทธอยู่แล้วโหคุณดูดิ
นี่บ้าหรือเปล่า
ยิ่งใหญ่มาก อ่ะ ขอ ห้าร้อยไลค์ละกันนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่า อี พี หน้านี่น่าจะยึดโลกได้ทั้งโลกแล้ว อเมริกานี่กองทัพ สี่ร้อย กว่าของผมนี่กองทัพ หนึ่งพันสี่ร้อย ห่างกันสิบเท่า อ่ะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย